อนนี้ไม่เคย
เฮียเฮียกุยครับ เฮียดมเคยนินทาสมาคมให้ฟังไหม
มีทุบโต๊ะแล้วออกลาออกไง
เนี่ย นี่เนี่ยนี่เหตุการณ์นี้ผมไม่ได้อยู่นะครับไม่ได้ยินนะครับฟังจากเฮียกุยเลยว่าเฮียดมเคยเล่าว่ายังไง
เอายกตัวอย่างที่เขาเล่าล่ะ
ครับ
งานหนึ่งประกวดที่หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
ครับ
เขาไปส่งพระสิบกว่าองค์แต่ตัวเขาไม่ไปส่งเองเขาให้เด็กไปส่ง
ครับ ครับ
เขาให้เด็กไปส่งปรากฏว่าเด็กไปถึงถูกตีเก๊หมด
ครับ
เฮียดมแม่งก็ยั่ว แม่ ทุบโต๊ะแม่งบอกแม่งดูยังไงพระกูเก๊
ครับ
คือจริงๆแล้ว ผมเชื่อว่านะ ในเมืองไทยที่เซียนพระไม่คงไม่มีใครกล้าไปคุยเกทับเฮียดม
ครับ
แม้แต่คนเดียวยังไม่เคยคิดว่ามีใครไปเกทับนะ
ครับ
ไม่มี เขาก็ทุบโต๊ะแล้วก็ เอาเธอพระ เดินไป